ความรักก็เหมือนส้นตีน อยากจะหาเมื่อไหร่ก็ได้ กราบสวัสดีกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโบ๊ทบ้านแปลงนะครับ ก็โอเคครับ วันนี้เราก็จะมา ทำเกี่ยวกับรถอีกแล้วเช่นเคย แต่เราจะไม่ทำรถหรอกเราจะมา สตาร์ท คันนี้ดู เนื่องจากเราไม่ได้สตาร์ทนานแล้วนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่า หลังจากที่เราใส่ท่อ ดี เอส บี ใส่คันนี้นะ นี่ ตอนนี้เราก็ได้กลับมาใส่ท่อเดิมแล้วนะ เพราะว่าเป็นรถขี่ใช้งาน ตามปกตินะ แค่เราไม่ได้สตาร์ทเฉยๆนะ คือวันนี้เราจะมาสตาร์ทดูว่ามันจะติดหรือเปล่า หลังจากที่เรา ไม่ได้สตาร์ทนานเกือบเดือน มั้ง น่าจะใช่ หลังจากที่เราทำคลิปใส่ท่อ ดี เอส บี ว่ามันจะเป็นยังไง คลิปนั่นแหละ หลังจากนั้นเราก็จอดเลยนะครับ นี่ วันนี้เราจะมาลองสตาร์ทดูนะว่า มันจะติดหรือเปล่า มันจะติดง่ายหรือเปล่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบๆคัน ให้มัน ว่าเป็นทรงอะไร นี่รอบๆคันนะ นี่ นี่ เนี่ย อะไรก็ใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเรียบร้อยนะ อันนี้ก็เป็นคาบูร้อยยี่สิบห้า นี่ อะไรติดหมดทุกอย่างนะ นี่เรือนไม้ก็ใช้ได้ปกตินะ ไฟก็ใช้ไม่ได้ มันไม่ติด นี่น้ำมันก็มีอยู่นะครับ นี่ เราจะมาลองดูสตาร์ทดูว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ นี่ โอเคนะ เราจะมาลองดูว่ามันจะติดหรือเปล่า ก็โอเคนะครับ อืม ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ใครเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ โอเค แล้วก็จะลองสตาร์ทกันดูครับว่ามันจะติดหรือเปล่า โอเค นี่ครับ กุญแจของมันเป็นช้อนนะครับ กุญแจของมันไม่รู้ว่ามันเป็นไหนนะครับ ใช้ซ้อนนะ ถ้า มันก็ต้องติดนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่านะ โอเค สตาร์ทกันเลย พูดว่ามันจะติดหรือเปล่าครับ หลังจากที่เราไม่ได้สตาร์ทนาน เฮ้ยเสียง นี่ครับทุกคน นี่ดับซ้ำ นี่ครับเดี๋ยวเราจะให้ ฟังเสียงเครื่องนะว่ามันจะ เป็นยังไงนะโอเค <coughs> ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนเสียงเครื่องมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ คาบูก็คาบูร้อยห้านะครับ เออ รูปเดิมๆเลยครับ นานๆมันมันก็ติดนะครับโอ้ นี่ นี่มันเดินไม่ค่อยนิ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ หลังจากที่ ไม่ได้สตาร์ทนาน แต่มันก็ติดเฉยนะครับ ก็โอเคครับก็ประมาณนี้หลังจากที่เราไม่ได้สตาร์ทนานมันก็ติดอยู่นะครับ มันไม่ได้ติดยากอะไรนะครับถ้ามันมีน้ำมันนะโอเค เนี่ยก็ส่งก่อนก็จะประมาณนี้ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำคันนี้เลยครับนี่เราจะมาใส่อะไรก็ รอติดตามนะครับก็ ปิดคลิปแล้วโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับโอเคบ๊ายบายจุ๊บ